หังศรัทธาเป็นทรัพย์อันประเสริฐของมนุษย์
ผมขอเกียรติทหารเป็นประกัน ผมรักอ้อยจริงๆครับคุณอา
เกียรติยศความรักความภูมิใจของคนดี
เอ็งรู้จักเกียรติของทหารด้วยเหรอ
ศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย
กว่าคุณอาจะได้เหรียญกล้าหาญมาเนี่ย คุณอาต้องเอาชีวิตเข้าแลก ต้องตายจนตะแก่เสียขาจนถึงทุกวันเนี้ย
ให้เกียรติลุงเขาหน่อยสิวะ
การถูกหยามเกียรติชายชาติทหารคือความอัปยศอดสูของผู้กล้า
คุณอาเคยคิดบ้างไหมครับว่าไอเหรียญกล้าหาญที่คุณอาภูมิใจนักภูมิใจหนาเนี่ย มันช่วยอะไรกับคุณอาได้บ้าง
เอ็งรู้ไหมการเป็นทหารมันคืออะไร การเป็นทหาร มันไม่ใช่อาชีพ มันคือเกียรติยศและศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายที่ต้องรักษาจนตลอดชีวิต
เสาร์ที่ 4 กุมภาพันธ์นี้ บ่าย 2:45 นาที
เอ็งถอดเครื่องแบบทหารออกเดี๋ยวนี้ แล้วก็ไปเอาผ้าถุงนางอ้อยมาใส่ซะ
บันทึกกรรม ตอน เหรียญกล้าหาญอย่าพลาด